หลังจากนายทักษิณชินวัตร ได้ประกาศบนเวทีปราศัยหาเสียงนายกอบจ.จังหวัดอุดรธานีว่า เลือกตั้งครั้งหน้า พรรคเพื่อไทยจะกวาดที่นั่งสส จำนวนสองร้อยที่นั่ง เป็นอย่างน้อย แล้วก็จะชิงความเป็นที่หนึ่งกลับมา หลังจากนั้นก็มีเสียงขานรับจากคุณภูมิธรรมเวชยชัย แล้วก็คุณวิสุทธิ์ชัยนรุณ รวมไปถึงสมาชิก พรรคเพื่อไทยหลายคน ออกมาขานรับคำพูดของนายทักษิณ ซึ่งผมเห็นว่าเป็นเรื่องปกติ ที่แกนนำพรรคเพื่อไทย แล้วก็ลิ้วล้อสมุนของคุณทักษิณ ออกมาขานรับ ว่าพรรคเพื่อไทยสามารถที่จะ คว้าที่นั่งสสได้ สองร้อยที่นั่งเป็นอย่างน้อย โดยอ้างเหตุผลว่า รัฐบาลพรรคเพื่อไทย มีผลงาน ทั้งเรื่องการแจกเงินดิจิทัล วอลเล็ตคนละ หนึ่งหมื่น บาท และก็นโยบายปราบปรามยาเสพติดได้ผล สามารถทำให้คะแนนกลับคืนมาได้ ผมเห็นว่า ปัจจัยที่จะทำให้ พรรคการเมืองได้รับชัยชนะ ปัจจัยหลักน่าจะมาจุดยืนและก็อุดมการณ์ทางการเมือง ส่วนผลงานน่าจะเป็นปัจจัยรอง ซึ่งผมเห็นได้จาก การที่รัฐบาลอภิสิทธิ์ ในยุคปีห้าสาม และก็ปีห้าสี่ ได้สร้างผลงานไว้มากมาย นโยบายประกันรายได้ใช้ได้ผล สินค้าเกษตรราคาดีทุกตัว ยางพารากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยแปดสิบบาท ปาล์มน้ำมันกิโลกรัมละสิบบาท ข้าวเกวียนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ข้าวโพด มันสำปะหลัง อ้อยหอมแดงดีทุกตัวครับ เกษตรกรชอบ นโยบาย ให้ค่าตอบแทนอสม นโยบาย เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอายุหกสิบปีทุกคนได้รับ นโยบายเกษตร โฉนดชุมชน อีกมากมาย ล้วนแล้วแต่เป็นนโยบายที่ดี แต่ว่าผลการเลือกตั้งไม่ได้เป็นไปตามนโยบาย คุณอภิสิทธิ์พรรคประชาธิปัตย์ก็พ่ายแพ้การเลือกตั้ง ในเรื่องจุดยืนทางการเมือง เช่นเดียวกันเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการเลือกตั้งทั่วไป พรรคก้าวไกล ชนะเลือกตั้งเป็นที่หนึ่ง ถามว่าพรรคก้าวไกลมีผลงานในการบริหารประเทศอะไรบ้าง รัฐบาลก็ไม่เคยเป็น แต่ว่าทำไมพรรคก้าวไกลได้ที่หนึ่ง พรรคก้าวไกลได้ที่หนึ่งก็เพราะนโยบายและจุดยืนทางการเมือง การประกาศ ไม่เอา สามปอ มีลุงไม่มีเรา มีเราไม่มีลุง รวมไปถึงการเสนอนโยบายก้าวหน้าสี่ข้อ ขจัดทุนผูกขาด ปฏิรูป กองทัพ ปฏิรูปสถาบัน และก็การกระจายอำนาจ จุดยืนโดนใจ ประชาชนประชาชนเลยเทคะแนนให้เป็นที่หนึ่ง ซึ่งแตกต่างกับพรรค เพื่อไทย ที่จุดยืนไม่ชัดเจนอ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง ในกรณีการ จับมือกับสามปอ กับคณะรัฐประหารเก่า เลยเป็นที่มาว่า จุดยืนทางการเมืองคือตัวชี้ขาด คะแนนเสียงในการเลือกตั้ง คุณทักษิณประกาศประกาศได้ ว่าจะได้สองร้อยเสียง เป็นการประกาศขายฝันฝันกลางวัน แต่ว่าเป็นไปได้หรือไม่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่สิ่งที่คุณทักษิณทำประกาศก็เพื่อ ต้องการที่จะ ให้ชนชั้นนำหรือฝ่ายอนุรักษ์นิยมเห็น ว่า ตัวเองคือ ตัวแทน ของฝ่ายอนุรักษ์นิยมที่จะเอาชนะ พรรคประชาชนได้ เป็นการ ปั่นหุ้นเป็นการขายฝัน เป็นการหลอกชนชั้นนำและกลุ่มอนุรักษ์นิยม ว่า เยี่ยวทักษิณเท่านั้น พรรคเพื่อไทยเท่านั้นที่จะเอาชนะพรรคประชาชน ในการเลือกตั้งครั้งต่อไปได้ครับ